สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะจ๊ะที่เรามาเจอกันวันนี้ก็จะสั่นนิดนึงนะเพราะว่าหยกถือเองนะจ๊ะก็วันนี้มุมถ่ายรูปจะเป็นแปลกๆเพราะว่าจะพามาดูว่าหยกทำกับข้าวอะไรทานตอนเย็นนะคะ นี่จะให้ดูนะจ๊ะเห็นไหมเอ่ย กล้องกล้องกล้องเออเห็นปะ อ่าก็จะมีผักกาดขาวนะคะ มีแครอทนะ แล้วก็มีเกี๊ยวนิดนึงนะจ๊ะแล้วก็บอกว่าเป็นประมาณแบบต้มผักนะเออเพราะว่าช่วงนี้เริ่มมีความรู้สึกว่าตัวเองกินแต่ชีสกินแต่ขนมปังนะคะ แล้วบอกว่าทำให้อ้วนอะไรประมาณนี้เริ่มเริ่มมีความรู้สึกว่าตัวเองแบบหนาขึ้นนะ ไม่รู้ผู้หญิงเป็นกันทุกคนหรือเปล่า เออหยกก็เลยว่าถ้างั้นมื้อเย็นก็ทานเป็นอาหารคลีนๆอาหารสะอาดนิดนึง ก็อย่างเช่นต้มผักนะจ๊ะ แล้วก็บอกเป็นพวกสลัดอะไรประมาณนี้เนาะ ช่วงนี้หยกก็จะกินอย่างนี้ทุกเย็นเลย แล้วก็วันนี้หยกไป market มานะจ๊ะ พาเพื่อนไปแล้วก็เลย ไปเสียตังค์กับเพื่อนได้หมูมา แอต้มสุกเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวเก็บใส่กล่องแล้วยัดเข้า freeze นะคะ อ่า นะจ๊ะมีประมาณนี้แล้วก็ได้มาอีกอย่างหนึ่งนี่เป็นขนมปังนะคะ เป็นพายแอปเปิลนะจ๊ะ นี่ห่อหนึ่งนะจ๊ะ แล้วก็ของเก่ายังเหลือก็เป็นขนมปังที่เป็นไส้ช็อกโกแลตอีกอย่างหนึ่งก็เป็นอาหารเช้านะคะสำหรับช่วงนี้หยกจะตื่นสายมากเพราะว่าทำงานดึก เออ งานไม่เสร็จก็งานกลับมาทำแล้วก็ทำงานดึกนะจ๊ะ แล้วถามถึงงานที่ทำงานวันนี้หยกไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมค่ะ เพราะว่าแอบอู้นิดนึงนะ เออ วันนี้แอบอู้ขี้เกียจทำอะไรประมาณนั้นคือคิดคิดไม่ออก เขียนโค้ดไม่ได้นะจ๊ะแก้โค้ดไม่ได้ก็เลยบอกว่าหันไปทำบล็อกแทน เพราะว่าอาจารย์หยกที่ประเทศไทยอาจารย์สั่งให้เขียนบล็อกนะคะ ก็เขียนคู่กับเพื่อนนะ เพื่อนที่ทำโปรเจกต์ด้วยนี่แหละเออก็คือหนึ่งคนสองบล็อกนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเป็นรูปเป็นร่างนะ เกือบเสร็จแล้วเดี๋ยวหยกเอาลิงก์มาให้ดูแล้วกันเนาะจะได้เห็นตัวงานสักทีว่า หยกอยู่ทำอะไรกันแน่ เออ เดี๋ยวหยกจะเอามาให้ดูก็คือเดี๋ยวต้องขออนุญาตอาจารย์ให้เขาเผยแพร่ได้ก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขายังเผยแพร่ไม่ได้นะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าเผยแพร่ไปหยกก็จะโดนนะจ๊ะโดนประหารชีวิตหรือเปล่าไม่รู้อ่ะอาจจะโดนอาจารย์ด่าอะไรประมาณนั้นนะ เดี๋ยวหยกขอดูก่อนแล้วกัน ตอนนี้ก็อัปเดตให้เรื่อยๆแล้วกันเนาะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหยกไปทานข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ